ดีค่ะ วันนี้เรามาต้มไก่ ทำไก่ต้มขมิ้นกันนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเราวันนี้เราจะใช้ไก่เหลืองนะคะ ต้มไก่ทำไก่ต้มขมิ้นนะคะ ส่วนก็ไก่เหลืองเราก็ล้างให้สะอาด ทำเป็นชิ้นสับให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีขมิ้นทุบค่ะ ทุบใส่ถุงเพื่อว่าเขียงของเราจะได้ไม่เหลืองนะคะ เหลืองเราล้างยากค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ ตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงกระเทียมทุบนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ ถ้าชอบรสจัดจ้าน วันนี้เราไม่มีส้มแขกเราก็จะใช้เป็นมะขามเปียกแทนนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ หม้อเดือดนะคะ เราก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ขมิ้นลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำเดือดเต็มที่นะคะเพื่อนค่ะ ใส่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้ไก่เหลืองนะคะ เราก็จะใช้เวลาในการต้มนานนะคะ ปิดฝาไว้ค่ะเพื่อนๆต้มไฟกลางๆนะคะ หาได้ที่แล้วเปิดฝาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ไก่เหลืองของเราละคะ เราก็ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ต้มไปเรื่อยๆก่อนค่ะ กว่าไก่จะนิ่มนะคะ เติมความเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีส้มแขกค่ะ เราใช้น้ำมะขามเปียกแทนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็รอเดือดอีกรอบนึงเราก็ชิมรสค่ะ ชิมรสเสร็จก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ
ตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มาริสาเตาฟืน Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ